รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบันทึกจากรอยล้อสัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับเราจะเริ่มต้นพาท่านผู้ชมไปพักผ่อนหย่อนใจกัน ภายในเขตกรุงเทพมหานครนี่แหละครับนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดต่างๆลงไปเยอะสถานที่ต่างๆเพราะเปิดให้เที่ยวเปิดให้เข้าชมกันมากขึ้นแต่ยังต้องรักษามาตรการต่างๆเอาไว้พอสมควร ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมนะครับปฏิบัติตามกฎที่นั่นเช็คอินไทยชนะเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและส่วนรวมสัปดาห์นี้ไปกันที่บางขุนนนท์ครับ สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ทำไมคุณดูไม่กระปรี้กระเปร่า
แดดมันร้อน
แดดมันร้อนไอ้ยมันต้อง เข้ากับรถตอนนี้เรารถตอนนี้กำลังเร่าร้อนอยู่เลย
ผมถามเลยเหอะ
ครับ
ไอ้นี่คือ ถ้าอย่างนี้ผมนึกถึงเลยไหม
อ่าฮะ
สมัยเด็กๆเขาเรียกโคตรไอ้เขี้ยมอ่ะ
โอ้เหมือนจระเข้ยักษ์
ครับผม
มันก็ยักษ์จริงครับ อันนี้ก็คือยักษ์ใหญ่เลยครับ 2,500 ซีซี เป็นรถที่ซีซีเยอะที่สุดในโลกแล้วตอนนี้
ถือว่าเป็นรถ production
รถ production ที่ผลิตจริง
ที่ขนาดความจุเครื่องยนต์ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในโลก
สำหรับมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ
วันนี้ผมต้องยอมเขานะ
<laughs>
เพราะว่าหลังจากที่แอบลองมาก่อน ไม่ไหว
เฮ้ยคุณขี่ฮาร์เลย์คันเริ่มเทิมขนาดนั้นเข้าไปอโศกเข้าไปสุขุมวิทได้เลย
มัน ผมบอกนะฮาร์เลย์เนี่ย2
อ่า
นิ้วก็อยู่แล้ว
<laughs>
ยี่ห้ออื่นนี่มันไม่คุ้น
อ่า
แต่ด้วยความเป็นจริงเลยคือถ้ามันขี่ทางไกลๆน่าจะดีนะ
อือฮึ
แต่ว่าผมอ่ะต้องบอกว่ายกให้ทางคนที่เขาชำนาญกว่าเพราะวันนี้ต้องเข้าเมืองอีกแล้ว
<laughs>
ขี่ในกรุงเทพอีกแล้ว
เอออีกแล้ว
ต้องยกให้เขาดีกว่า
คุณเลยต้องเลือกตัวนี้เจ้า Street Triple RS
ถ้าจำได้ตอนทริปนครปฐม
อ่าอ่า
ที่มี Street Scramble Street Twin
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวของ T120 Black
420 Black
จริงๆตั้งใจอยากได้คันนี้ไปด้วย
อืมใช่ไหม
แต่ว่าไม่ตรงกันวันนี้ต้องบอก คุณเล็ก น้องเล็ก
น้องเล็ก
Triumph บอกว่าอ้าวจัดมาให้
อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของโปรดิวเซอร์ก็คิดชื่อซะดีๆเลย
ครับ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
จริงๆยักษ์ใหญ่ไล่จับตั๊กแตนเพราะฉายาของมันคือตั๊กแตน
ด้วยตา
ด้วยตาของเขาเป็นเหมือนตั๊กแตนตำข้าว
นี่มองดีๆนี่นึกถึงไอ้นี่ไง Mission Impossible
อ่า
ทอมครูซ
ทอมครูซเอารู้นี่คุณจะเป็นทอมครูซ
ไม่ไหวนะเอาแค่ขี่ให้ตัวรอดก็พอแล้ว
<laughs> อันนี้คือ naked ที่เล่าล้อเลยนะโหด้วยยงด้วยยางนี่เขาแบบ Corsa SP พร้อมลง track ตลอด
เดี๋ยวไปว่ากันแต่บอกเลยว่านี่เป็น คู่นี้มันน่าสนใจตรงที่นี่เป็น production ที่เครื่องใหญ่ที่สุด
อ่าฮะ
นี่เป็น naked ซึ่งขายดีที่สุด
อ่าฮะ
เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ ที่จะไปนี่แถวสวนหลวง
ไม่ เข้าเมืองเนี่ย
เข้าเมือง วัดใจไป
ใช่ไหมเนี่ย
นะ ไปสวนหลวง
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยว ไปแถวแถวบางขุนนนท์
อ่า
อ่ะแล้ววันนี้นะครับต้องบอกว่าเดินทางในเมืองก็ เปลี่ยนรถซะหน่อย ที่บ้านเยอะ
อ๋อ โอ้ยแล้ว
เลือกขับไม่ถูก
โอ้โหหน้ามันดุจริงคันนี้
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ด้วย
All New Isuzu D-Max V-Cross
โอ้โห
ใครไม่เหมือนบอยปกรณ์ขับไปนี่เหมือนบอยปกรณ์เลยอะ
เฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยคราวหน้าเราต้องเอาแบบว่าตัว adventure มาหน่อยละเพื่อจะได้สมบุกสมบันกับ
ถ้า Adventure อาจจะต้องเป็น
กระบะ
Road Glide
เดี๋ยว
ใช่ไหม
adventure
อ๋อไม่เหรอ Road Glide
ไม่ใช่ touring
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เอ้คุณนี่ก็ รอให้ฮาร์เลย์เนี่ยมีตัว
Adventure
adventure มาก่อน
เดี๋ยวไปเอาไอ้คันอะไรนะที่พกสเก็ตบอร์ดมาเอาไหม
เออคันนั้นได้
เออ
ไม่พ้นด่าน
ไม่พ้น
อ่ะ
Adventure เดี๋ยวก็มาเพราะว่าเล็ง
อ๋อเออใช่ไทเกอร์
Tiger Triumph Tiger ไว้
ครับ
นะครับเดี๋ยวไงจัดมาแล้วว่ากันต่อไปแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปดูว่ามอเตอร์ไซค์ Triumph ลบข้อครหาด้วยแฟนรายการว่าผมเหลือเกินจะไม่ขี่ยี่ห้ออื่นบ้างเลยหรือไง
อ่า มีแต่เฮด อ่า
วันนั้นก็ขี่ครับแต่ขี่แบบต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่า
แต่รับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับ
ครับ
เป็นไง
นี่คุณให้ผมขี่เจ้ายักษ์ใหญ่มาที่ไหนเนี่ย
พามาร้านดนตรี
ร้านดนตรีอืม
นี่จริงๆต้องอยู่ว่าอยู่ถิ่นเขา แถวรองเมืองเนี่ย
ถึงลองเมืองแถวจุฬาแถวเนี้ยอืมอืม
สวนหลวง นะครับแถวนี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยพามาที่เนี่ยเพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่ามาร้านขายเครื่องดนตรีนี้ก่อน
อืม
นะมาจริงๆผมต้องบอกว่าไม่มีความชำนาญในด้านดนตรีเลย
อืม
แต่ว่า พามาที่นี่เพราะว่าเป็นร้านขายเครื่องดนตรีที่ต้องบอกว่าครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องดนตรีกีตาร์เบสเครื่องเป่าอะไรคืออยากได้เอาว่านึกถึงเครื่องดนตรีอุปกรณ์เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยนะตรงมาที่ร้าน
อืม
INTERMUSIC ก่อนเพราะว่า
อินเตอร์มิวสิก
ที่เนี่ย
อืม
ผมเคยมีคนชวนมา
อืม
คือเสี่ยหมูอ่ะเขาชวนผมมาแต่ว่าแต่วันนี้เขาไม่มา
เสียงหมูเขาเล่นดนตรีด้วยเหรอ
เพราะว่าเสี่ยหมูพักร้อน
พักเหรอ
ยาวๆนะครับวันนี้ก็เลยเอาว่าเสี่ยหมูชี้เป้ามาว่าเฮ้ยมาร้านนี้นะ
อืม อืม
บอกพามาเดินดูก่อนนะครับ
อ่าฮะ
มันจะได้ครบสูตรวันนี้เรื่องของเรื่องก็คือจะได้ลองให้โจ๊กขี่ล็อกเก็ตอะ
อืม ร้อน
ร้อน
ร้อนจริง
ขี่ล็อกเก็ตต้องบอกว่าผ่าเข้าเมืองมาเลยนะ
ๆอืมฮึ
เพราะว่าเวลาขี่รถใหญ่ขี่บิ๊กไบค์คนชอบสงสัยว่า ขี่ในเมืองไหวเหรอ
เออนั่นน่ะสิคันใหญ่ขนาดนี้นะวิ่งต่างจังหวัดเถอะ
ยิ่งคัน คันนี้ 2,500 ซีซีมันไหวเหรอนะครับเอาว่า ช่วงแรกอย่างหนึ่งที่พบก่อนเลย
อืม
ผมว่าเรื่องความร้อน
ความร้อนเห็นชัดเจนเลยร้อนร้อนร้อนได้ใจอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นปกติของรถเครื่องใหญ่แล้วไม่ได้วิ่งแอร์อากาศมันไม่ได้โฟลว์
อ่าฮะ ไม่ได้ใช่
เพราะฉะนั้นความร้อนมันสะสม ผมก็ยิ่งนึกถึงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วใส่กางเกงขาสั้นว่ะ
นั่นเลยผมคิดว่าเออมันไม่ไหวนะ ผมขี่ปกติปกติก็ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่แต่ว่า โหใส่ขาสั้นแล้ว มันไม่ไหวจริงๆนะ ร้อนแบบอืม
อีกอย่างคือพอขี่ในเมืองนะบางช่วงนะดับเครื่องได้ไหมคือรถติดไฟแดงนานๆเนี่ยเราดับเครื่องได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิคนมองคนอยู่วันนี้ไม่เห็นเหรอ ขี่มานี่มองทั้งทุกแยกอ่ะ
คือ
รถเขาก็พยายามจะเข้ามาใกล้เราเพื่อจะมาดูรถจะมาดูแต่มันก็ อยากจะ <laughs> อยากจะร้อน
แต่ไม่แต่พูดถึงจากช่วงเช้าที่ ผ่านช่วงรถติดมานะขี่ในเมืองรถเยอะๆเนี่ยผมว่าถ้าขี่ล็อกเก็ตสบายกว่าของ
อืม
Street Triple RS
ด้วยผมว่าทรงมันเออด้วยแฮนด์มันจะไม่เหมือนกับถ้าขออนุญาตเปรียบเทียบกับ
ด้วยแฮนด์ไหม
Breakout มันจะไปข้างหน้าหมดเลยแต่เนี่ยคือตัวอมหน้ามากแต่ ตัวทักตัวขาเนี่ยมันจะเยื้องมาข้างหลังหน่อยมันไม่ได้ยืดไปข้างหน้า
ขาไม่ได้ยืดออกไป
เพราะฉะนั้นทรงมันจะแบบแปลกๆนิดนึง ตอนแรกๆนั่งเนี่ยแทบจะนั่งอยู่บนสันเกือบๆติดถังน้ำมันแล้วค่อยๆขยับหา position นั่งให้มันแบบขยับลงตัวกว่าจะได้ท่าที่แบบว่าเออโอเคเนี่ยมั่นใจแล้วกล้าเล่นกับรถกล้าโหนกล้าเลี้ยวกล้าอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ทางเขาต้องปล่อยเขาผมในวันนี้ขี่
อืม อืม
Street Triple RS ยาวๆตามไปเรื่อยๆเลย
อืม
นะก็เดี๋ยวเดินชมเครื่องดนตรีเพลินๆไปก่อน
สบาย อืม
เพราะว่า โทรไปบอกที่ร้านสเต็กแล้ว จับชุดใหญ่รอไว้เลยนะวันนี้ร้อนมาก
เปิดแอร์ไหมมีแอร์
แอร์
ขี้แย
แต่ไม่รู้ว่าแอร์ยังไงนะเดี๋ยวต้องไปดูว่าที่ร้านเขาเตรียมไว้ยังไง
นะ นะเฮ้ยแต่ก็ดีนะที่มาแบบร้านดนตรีเนี่ยเพราะช่วงเนี้ยคนอยู่บ้านกันเยอะเผื่อบางคนเกิดพรสวรรค์ขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว
อ่า คือบางคนก็น่ารัก
อืม
นะมีเพื่อนใน Facebook บางคนเนี่ย
อืม
เขาก็จะไลฟ์เล่นเพลงเล่นกีตาร์ร้องเพลงทุกคืนอ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ดีดีดี
ก็เผื่อเป็นงานอดิเรก
เป็นงานอดิเรก
แล้วก็จริงๆผมชอบเพราะอะไรวะผมเล่นไม่เป็นนะแต่ตั้งใจไว้เลยว่าเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเล่นดนตรีสักอย่างหนึ่ง
อืม เออผมว่ามันฝึกสมาธิฝึกทักษะได้หลายๆอย่างเลย
แล้วก็เป็นงานอดิเรกที่ดีเพลิดเพลินดี
ก็ให้ INTERMUSIC เป็นสปอนเซอร์เครื่องดนตรีให้
ขอบคุณครับ
<laughs> เหมือนจะเป็นศิลปินปลูกฝังไว้ก่อน
ถูกต้องนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเดินเล่นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850
อื้อฮือ
มาวันนี้ อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ
อากาศร้อนๆคุณก็พามาให้เราอบโอโซนกันเล่น
ต้อง ไม่ใช่เพราะว่าคุณอยู่ในเมืองใช่ไหมเมื่อกี้ร้าน
ๆอือฮึ
INTERMUSIC มันแถวถิ่นคุณแถวรองเมืองแถวสวนหลวงตรงนั้นน่ะ
อืม อา ครับ
ก็ดูกีตาร์เพลินๆแล้วนึกขึ้นได้ อยากกินที่บอก เป็นสไตล์แบบว่าแบบ เราไปไหนก็ช่างถ้าได้กินอาหารแบบอร่อยไม่ได้เกี่ยงว่าข้างทางหรือเปล่า
เออ อ๋อ
ต้องร้านหรูอะไรไม่
อะฮะ
ยิ่งขี่มอไซค์นะต้องคำนึงถึงเรื่องที่จอดรถด้วย
<chuckles> ใช่ๆ
คือก็เลยมีน้องทีมงานแนะนำมา
ครับ
เขาอยู่แถวนี้ บอกให้มาร้านสเต็กนายดำ
อือฮึ สเต็กนายดำไม่
อยู่ตรงข้ามกับนี่เลยสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์
อ๋อหาง่ายเลยอืม
แล้วเมื่อกี้เราออกมาเฮ้ยผมไม่เคยขี่เส้นนี้นะ
อ้าวเหรอ
คุณพาขี่ทะลุซอกแซกซอกแซกมา
อามาเรื่อยๆเรื่อยๆวัดพระแก้ว
ออกจนถึง วัดพระแก้วอ่ะ
สนามหลวงอะฮะ
ไม่เคยมาเส้นตรงนั้นไม่เคยมาข้างๆกระทรวงกลาโหมตรงนั้น
อืม อา
ทะลุออกมา
จริงเส้นที่เส้นนั้นน่ะถ้า กลางคืนนะโอ้โฮวัยรุ่นเพียบเพราะว่าเขาจะมาถ่ายรถกัน
จริงเหรอ อ๋อ
เพราะมันรถถนนมันจะโล่งๆมันจะมาถ่ายรถอะฮะ
ก็ดีขี่ทางนี้ก็ถือว่าขี่ง่ายนะครับ
อะฮะ
วันนี้มาร้านสเต็กนายดำเขาบอกว่าที่เนี่ย
อะฮะ
สเต็กข้าวผัดปูสุกี้กระทะร้อน
โอ้โฮ
เมื่อกี้ผมเลยสั่งไปเบา
สั่งไปสักอย่างสองอย่าง
ๆครับมีอย่างแรกเนี่ยเป็นชุดรวม A ก่อน
ครับ
รวม A นี่เขารวมไก่หมูแฮมแล้วก็ไข่ดาว
อ๋อก็หนึ่งอย่างแล้วอะ
แล้วก็ผมไปไหนนี่ถ้ามีหมูกรอบนี่ผมพลาดไม่ได้
โอ้โฮคุณไม่มีแฟน
แฟนพันธุ์แท้หมูกรอบ
วันหลังอะคุณต้องแบบทริปหมูกรอบ
ได้เลย
อา
ฮาเล่จัดรถมา
<chuckles> ฮาร์เลย์อีกแล้วเหรอ <laughs>
จัดรถมานะที่เลยจัดนี่เดี๋ยวลองหมูกรอบผัดน้ำพริกเผาราดข้าวไข่ดาวด้วย
เออ
แล้วเขาบอกสุกี้กระทะร้อนแต่ว่าผมสั่งสุกี้แห้ง
อ้าวอ้าว
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวแต่สั่งสุกี้กระทะร้อนมาให้ดูด้วยนะ
เออ อ๋อมันเป็นยังไง
สั่งมาให้เผื่อทีมงานเพราะว่า
อะฮะ
ถามน้องเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าสุกี้กระทะร้อนเนี่ยมันจะมาในกระทะร้อนเลยแล้วจะมีน้ำขลุกขลิก
ครับ อ๋อให้มีควันฟู่ๆหน่อยอา
ฟู น้ำมันจะค่อยๆแห้งไปแต่ถ้าสุกี้แห้งคือผัดแห้งมาเลย
ครับ ก็คือไอ้สุกี้แห้งทั่วไปอยู่แล้ว
แล้วก็ ผมไม่น่าเชื่อครับผมพามาร้านอาหารทั้งที โจ๊กรองเมืองสั่ง ไข่เจียว
<laughs>
ไอ้รู้อะไรโดนใจเขา ผมรู้เขาติดใจนี้เพราะว่าในเมนูเขาเขียนว่าข้าวไข่เจียวไข่2ฟอง
ไม่ไง <laughs> เออ ไข่สองฟองไงเขาเน้นเลยว่าไข่เขาสองฟอง
ใช่ป่ะ อันนี้เจ๋งนะ
ไม่แต่ว่ามันจริงๆนะข้าวไข่เจียวหรือว่าพวกกะเพราเนี่ยมันเป็นเมนูพื้นฐานที่แบบว่าถ้าอาหารง่ายๆขนาดเนี้ยคุณยังทำได้อร่อยอะ
อะไรก็อร่อย
เมนูอื่นเออ
ไข่เจียวอร่อยต้องไงของคุณอ่ะ
ของผมอะผมชอบ กรอบๆแห้ง
ได้ว่ะ ต้องกรอบๆขอบๆนี่นะกรอบๆและแห้งๆแล้วไม่อมน้ำมันนะ
<laughs> อืมเออใช่ใช่ อืม ไม่อมน้ำมันนั่นแหละ
เนื้อแน่นๆถ้าไข่เจียวหมูสับ
เออ
บางคนบอกชอบกินฟูๆไม่ต้องฟู
ไม่ต้องฟู
คือผมเนี่ยแบบขอให้เนื้อแน่นๆและขอบกรอบๆกรอบๆมีซอสพริกซะหน่อยนะ
โอ้โห
มันใช่
<laughs> นั่นแหละเอาเมนูง่ายๆนั่นแหละกินถ้าเมนูง่ายๆนี่อร่อยเนี่ยอันอื่นผมว่าอร่อย
นะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับระหว่างสั่งอาหารมา
ครับ
เป็นไงครับคุณโจ๊ก
อื้อหือสนุกสนานอ้าวคุณรีบเหรอเนี่ยคุณรีบเหรอ <laughs> อ๋อ
อร่อยไง The Galley Cafe
The Galley Cafe นะครับ
ใครมาแถวบางขุนนนท์นี่แนะนำแวะมาเลยนะ
แนะนำ บรรยากาศร่มรื่นนะครับมีทั้ง outdoor และ indoor
เย็นอย่างเงี้ยชอบ
เย็นสบาย
เย็นอย่างนี้บอมชอบ นะครับที่สำคัญเลยบอกว่าเห็นขนมที่เรียงรายนี่ข้างๆติดกันเนี่ย
<laughs> ๆครับ
ก็บอกว่า มีร้านชื่อสายคลีน
สายคลีนแสดงว่า
ฟังชื่อร้านไม่ต้องบอกเยอะ
ขนมนี่
ใครที่คุมแคลอรี่เน้นสุขภาพ
อืม
ไปจัดไปนี่พริกไม่เผ็ดมันม่วงคองแคงต้มโค้งอะไรเยอะแยะไปหมด
พริกไม่เผ็ด อันนี้บราวนี่กรอบอืม
ก็ผมไม่ถนัดทางนี้
อื ม
น่าจะแบบว่าพวกผู้หญิงจุกจุกจิกจิก
นะ
นะก็เอาไว้ติดได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยคือผมชอบเพราะว่าเนี่ยบรรยากาศดีนะ
อืม
นั่งสบายๆพอขี่มอเตอร์ไซค์มาถอดหมวกกันน็อกออกปุ๊บนั่งแล้วปุ๊บไม่อยากขี่ต่อแล้ว
นี่แหละครับ <laughs> เอาเดี๋ยวใจเย็นดิ <laughs> ยังไม่กลับยังไม่กลับนะ
ไม่ อยากขี่ต่อแล้ว
นะเราก็จริงๆแล้วก็คือ
นะครับ
biker ก็ประมาณนี้ครับขี่ออก TRIP หรือว่าขี่ไปเที่ยวไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องหาร้านนั่งเย็นๆสักครึ่งทางอ่ะเพื่อจะต่อไปอีกหน่อยหนึ่งหรือไม่ก็พอนี้เสร็จปั๊บก็กลับบ้านอ่าฮะ
แต่ว่าก็ขี่กันง่ายๆสบายๆแบบนี้วันนี้ไปทั้งโอ้ในเมืองร้านเครื่องดนตรี INTERMUSIC
สบาย อืม INTERMUSIC
อย่าลืมใครที่สนใจเครื่องดนตรีแล้วก็แต่ติดต่อเฮียกบที่
ครับ
INTERMUSIC ไว้ก่อนนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใครที่มีโอกาสมาแถวบางขุนนนท์ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์เลย
แล้วก็ แนะนำร้าน อืม บางคน
ร้านสเต็กนายดำนะครับ
ในดัง
ข้าวผัดปูต้องกิน
ในสเต็ก
สเต็กเซตเลยผมแนะนำ
ข้าวไข่เจียวหมูสับนี่ recommend เลยครับ
ใช่ พริกเผาหมูกรอบไข่ดาวนะครับผมแนะนำเลย
<laughs> แต่ละอย่าง
ช่วงนี้นี่บอกว่ากินแบบนี้อร่อยสุดนะครับ
มาฮะ
แล้วก็อย่าลืมแวะมาใกล้ๆจากร้านสเต็กมาใกล้มาที่นี่ The Galley Cafe จริงๆเขามีแบบอาหารด้วยนะ
ครับ มีเยอะ
อาหารสลัดอะไรก็มีใครที่ถ้า มีปลดล็อกแล้วมีมาตรการปลดล็อกขึ้นมาปุ๊บอยากจะเฮ้ยหาร้านใกล้ๆนั่งสบายๆแล้วผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านนี้คือความไม่พลุกพล่าน
อืม ใช่
คือแต่งร้านแบบสบายๆแล้วก็เหมือนนั่งอยู่ในบ้านเพื่อนอ่ะ
ของ สบาย
บรรยากาศแบบง่ายๆนะครับ
อืม
ที่จอดรถก็โอเคมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับก็แนะนำมาอุดหนุนกันได้นะครับ
อือฮึ ครับ
ท้ายสุดวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทาง Triumph
ใช่
นะทั้ง Rocket
3
3 นะ Rocket 3R Rocket 3R แล้วก็ตัวของ
ครับ
Street Triple RS
อือฮึ
งวดหน้านี่เห็นแว่วๆพี่ออสบอกว่าน่าจะเป็น Tiger
Tiger ห่างหายจากเราไปนานแล้วทรงแบบ adventure เนี่ยรถติดปี๊บหรืออะไรเงี้ยนะ
ไอ้รถปี๊บ นะ ทรง adventure
ตั้งแต่ตอนนู้นเราเอา Multistrada กับตัว Tiger 800ไปสอง
ใช่ใช่ใช่ทริปนั้นก็ไปโอ้ขี่กันออกไป แถวปทุมนั่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
นู่นปทุม อ่าฮะ
งวดนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเห็นบอกจะมีตัว Tiger Rally แล้วก็มีตัวของRocket
อ่าฮะ
GT
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรอดูกัน
ครับ
นะครับว่าเป็นยังไงสำหรับมอเตอร์ไซค์ Triumph
ครับ
แล้วก็การกลับมาของรถแนว adventure
adventure
คือรถมีกระเป๋ามีกล่องเนี่ย มันไปตกฮาร์เลย์หมดอะ มันไปตก Heritage Classic มันไปตก Sport Glide มันไปตก Electra Glide ไป
ได้
Road King ไปตกพวกนั้นหมดแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเอาพวก
อ่า อันนั้นมัน
adventure กลับมาบ้าง
เอ อันนั้นห่างหายไปนาน
นะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้
ครับ ครับ
ก็วันนี้จบ TRIP ไป
จบ TRIP เรียบร้อย
นะครับหมดหน้าที่เราสองคนไปแล้วนะ
มาแล้วครับ
กาแฟหมดละ
มาละ
ไป
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ บางขุนนนท์เปลี่ยนแปลงไปเยอะ สมัยก่อนผมเป็นเด็กนะบางขุนนนท์นะเป็นแหล่งผลไม้ขึ้นชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนครับทุเรียนบางขุนนนท์โอ้โห ขึ้นชื่อลือชา เดี๋ยวนี้ความเจริญของบ้านเมืองเข้าไป สวนทุเรียนหายหมดนะครับ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่เราพาท่านผู้ชมไปกันนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะครับ รักษากฎกติกามารยาทปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เขาวางเอาไว้ เราจะได้ปลอดภัยไปด้วยกัน วันนี้เวลาของบันทึกจากรอยล้อก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ